ถ้าคุณรู้เรื่องนาฬิกาคุณสามารถสร้างอาชีพได้
การที่คุณเล็กเอานาฬิกาของจริงและของปลอมมาให้เห็นความเปรียบเทียบว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วเวลาเราพลาดจุดไหนคุณเล็กก็จะจี้เป็นจุดๆเลยว่าตรงไหนที่เราพลาดไปตรงนี้ครับ
สอนความรู้ดีมากแล้วก็มีทุกอย่างก็บอกหมดเลย
แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของวัสดุการทำรายละเอียดของนาฬิกาที่มาที่ไปมากขึ้นคำพูดของพี่เล็กเนี่ยถ้าจับดีๆจะเป็นประโยชน์มาก
ก็วันนี้เป็นเวิร์กช็อปก็ได้ดูนาฬิกาของจริงของปลอม แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากคุณเล็กในเรื่องของวิธีการดูจุดที่จะต้องมองในขั้นเบื้องต้นได้ฝึกดูเยอะเหมือนกัน
ให้เราเดาดูว่าเอออันไหนเป็นของแท้ของเทียมแล้วก็มาเฉลยเอออันนี้มันเป็นที่อะไรที่น่าสนใจน่าประทับใจ
ในคอร์สที่ผมทำเป็นวิธีการการเรียนรู้เรียนลัด Rolex Expert นั่นคือชื่อคอร์สเลยนะครับ มันให้ความหมายแบบนี้ครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ยทำกว่า ยี่สิบ ปีในเรื่องของนาฬิกานะครับ เราทำให้มันย่อลงเหลือแค่ ห้า ชั่วโมง แค่นั้นเองนะครับ วิธีการเรียนรู้นั้นง่ายมากนะครับ แยกออกเป็น ห้าสิบ บท ในวิธีการเรียนรู้แบบการดูวิดีโอและมีการทำเวิร์กช็อปกับตัวของผมด้วยนะครับ วิธีการการทำการเรียนรู้ในบทเรียนนั้น แยกไปด้วยความรู้ในเรื่องของวัสดุในเรื่องของกลไก และรวมไปถึงในวิธีการที่คุณจำเป็นที่จะต้องซื้อนาฬิกาจริงๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยซื้อนาฬิกาด้วยตัวเอง อย่าเพิ่งซื้อนะครับ ให้คุณดูที่คอร์สอันนี้ก่อนนะครับ ว่าหลักของเขาเนี่ยจะทำให้คุณนะทำการซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งที่มีคุณค่ามีราคาและเป็นการลงทุนได้หรือไม่ แบ่งออกเป็น สาม อย่างจำง่ายๆนะครับในเรื่องของลดความเสี่ยงไม่ว่าจะถูกหรือจะแพงหรือมีมูลค่ามากเท่าไหร่ก็ตามนะครับ การซื้อนาฬิกาการเรียนรู้นาฬิกาเป็นเรื่องของการผจญภัยอยู่กับโลกของความเสี่ยงแบบเต็มๆวิธีการลดความเสี่ยงนั้นเสมือนว่าผมเป็นพี่เลี้ยงและดูนาฬิกาควบคู่ไปกับคุณด้วยนั่นเองในลำดับที่สองเป็นเรื่องของการเพิ่มโอกาส เราจะเห็นได้นะครับว่านาฬิกาเนี่ยถูกค้าถูกขายเนี่ยอยู่ในโลกของออนไลน์เนี่ยมากมายเลยนะครับ รวมถึงร้านค้าที่มีนาฬิกาเนี่ยวางอยู่เยอะแยะนะครับ การเพิ่มโอกาสนั้นมาจากการที่คุณมองเห็นว่านาฬิกานั้นมันมาจากในหลาย ๆ แหล่งหรือคนใกล้ตัวของคุณ และที่สำคัญมันมาพร้อมกับราคาที่ถูกและเหมาะสม ส่วนในลำดับที่สามครับวิธีการที่เราจะได้ connection ในเรื่องของ Luxury ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจนาฬิกาและคุณรู้เรื่องนาฬิกานะครับ คุณจะเริ่มมองเห็นในสิ่งเดียวกัน ความสัมพันธ์ของคนเนี่ยจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ คือการเชื่อมโยง ในสิ่งที่เราชอบและเรารักในสิ่งเดียวกันนาฬิกาเป็นสิ่งหนึ่งครับที่มันเป็นจุดเชื่อมโยงที่ดีที่สุดเลยนะครับเมื่อคุณเห็นนาฬิกาอยู่บนข้อมือของคนที่คุณไม่รู้จักแต่บังเอิญว่าอยู่ในสถานที่เดียวกันอันนั้นแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของ connection นาฬิกาเป็นตัวแทนของการได้ connection นะครับ สำหรับผมนะครับคนที่เริ่มต้นมาจากการที่ไม่รู้หรือมีความรู้เรื่องนาฬิกาแบบน้อยที่สุดอันนี้เป็นข้อดีที่มากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าการเรียนรู้นาฬิกาเนี่ยเป็นเรื่องของการทำซ้ำและย้ำอยู่ตลอดเวลาในประสบการณ์การทำ ยี่สิบ ปีของผมเนี่ยผมทำมันมาอย่างมากแต่ว่าการจับหลักการเรียนรู้นะครับมันมีวิธีการทำแบบง่ายที่สุดเราต้องเริ่มต้นได้ครับเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากโครงสร้างที่ผมแยกแยะไว้ก่อนการจำแนกแยกแยะด้วยตัวเราเองนั้นนะเป็นการทำให้เราเนี่ยเสียเวลาผมถึงบอกว่าจาก ยี่สิบ ปีเนี่ยมันย่นลงมาเหลือแค่ ห้า ชั่วโมงสิ่งที่คุณจะต้องรู้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดรู้แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ